ສະບາຍดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนเด้อพี่น้องอยู่ทางฝั่ง Lao ฝั่งไทย และอยู่ต่างประเทศเนาะตอนนี้สบาพาทุกคนรับชมบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาทาง มาตั้งแต่อันบ้านตะแลวเนาะนี่เนาะอยู่เขตบ้านตะแลวเก่าเด้อนี่เด้อเนาะผู้ใด ที่ว่ามักธรรมชาติรับชม เลาะตามเส้นทางตัวนี้เนาะเขตบ้านตะแลวเก่า ต่อชายแดนใส่กับบ้านนากระทางเนาะตอนนี้มาเฮามุ่งหน้าเข้าสู่ แก่งกอกเนาะพี่น้อง คือตอนนี้เนาะสบาพากันมาบ้าน นาใต้แล้วก็สิพากันออกเมื่อสวรรค์เนาะ อันนี้เป็นทางขากลับ อันนี้จะเป็น หนทางที่เขตบ้านตะแลว แต่เก่าเนาะน้ำท่วมเด้แถวนี้ จะเป็นน้ำท่วม และปัจจุบันนี่ก็คล้ายๆแน่เนาะแบบว่าอันเพิ่นเฮ็ดปรับทางขึ้นมาสูงแล้วเนาะทางนี่สูง อันนี้ขัวนี่จะโน้นขึ้นมาเลยนี่เนาะ แนมกันก็บ่เห็นผู้ใดมาเจอกันอยู่เทิงขัวขัวสูงขัวบรรณกระทางเดี๋ยวนี้เด้อขัว เป็นแห่งที่เท่าใดกันไหลมาแต่ บ้านสบาเป็นแห่งที่3มาบ้านสบานี่ขัวหลายหลายเด้อันนี้แม่นอันตลาดน้อยนากระทางเนาะคันว่าตอนเช้าเราสิเห็นเขาเจ้าขายของอยู่ของกิน เครื่องป่าของดงธรรมชาติ ที่ว่ามีหอยปูปลา นั่นนี่เอามาขายอยู่นี่เนาะจุดขาย ถ้าเราออกเมื่ออันแต่นครไกสอนหรือว่าแต่สะหวันนะเขตแม่น ร้านขายจะอยู่เบื้องขวามือ อันนี้แม่นเรามุ่งหน้าเข้าสู่แก่งกอกจะมาพากันมาสะหวันนะเขตเนาะและตอนนี้ ได้ยินข่าวเนาะ ข่าวดังสื่อดังแหละออกไปทางเพจเนาะที่ว่าอันเขาเจ้าฮู้กันหลายคนเนาะว่า มันมีวังน้ำเขียวอยู่ที่ขัว อันนี้ยังบ่แม่นเนาะขัวบ้านนากระทางพี่น้อง ขัวบ้านนากระทางมันสิมีวังน้ำ ก็บ่วังใหญ่ปานใดดอกเพราะว่าแถวนี้มันสิมีห้วยหลายมีขัวหลาย สบานับขัวนี่ตั้งแต่อัน บ้านคำน้อยเนาะ เริ่มมีขัวแต่บ้านคำน้อยเนาะฝากหลัก35ไปถ้านับออกไปจากหลัก35เมื่อหาเมืองจำพร เมื่อหาแก่งกอกหั้นนะ ฮอดบ้านสบาปั๊บฮอดบ้านตะแหลวบ้านค้อบ้านนาใต้แม่น จำนวน12ขัวพี่น้องขัวหั้นนะหมายความว่าเส้นทางตัวนี้จะมีแต่ห้องแต่ห้วยน้อยเนาะ นี่อันนี้แม่นเป็นเขต วังน้ำเขียวที่อันอยู่เขตบ้านนากระทางเนาะเดอันนี้แม่นเป็นผู้คนที่เขาเจ้ายืนเบิ่ง เป็นวังน้ำเขียวที่ว่า
เบิ่งหลายเนาะ
กำลัง อื้อสากันอยู่ในเพจเนาะบ่แม่นวังน้ำใหญ่แต่ว่า มันจะเป็นน้ำที่ว่าเขียวงามแล้วก็คนเฮาก็มานิยมชมชอบมารับ ชมมาเบิ่งกันเนาะบางคนก็ มีความเชื่อถือ ແລ້ວກໍລົງໄປຂໍພອນ ໄຕ້ທູບເນາະ ໄຕ້ທູບໄຕ້ທຽນ ຂໍເລກຂໍເບີກໍໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບາງຄົນກໍຖືກໄປ ມື້ກ່ອນກໍມີອັນບຸນສົ່ງເລາະກິນຫັ້ນນະເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນເປັນຢູທູບເບີ ແລ້ວກໍທັງເພຈພ້ອມເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ໄປຖ່າຍຄລິບ ໄປຂໍພອນຂໍເລກ ໄດ້ເບິດສາມໂຕເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຫຼາຍໆຄົນກໍໄດ້ເນາະເລກເນາະ ໄດ້ຍິນໝູ່ວ່າເດີ ອັນນີ້ເດີ ສະບາຍຍັງບໍ່ໄດ້ລົງໄປເນາະ ສະບາກໍບໍ່ກ້າລົງຫັ້ນນະ ມັນກໍເລິກແດ່ ແບບມາແວະນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ຊິມາແວະລອງເບິ່ງ. ອັນນີ້ບັນດາເອື້ອຍນ້ອງພາກັນມາແຕ່ບ້ານ ແລ້ວກໍຈອດລົດລົງໄປເບິ່ງເນາະ. ອັນນີ້ເພິ່ນກໍເຫັນແປກ ເຫັນຄົນຢືນເບິ່ງຫຼາຍເນາະ ເພິ່ນກໍເລີຍຈອດລົດຖາມວ່າ ເອົ້າ ພວກເຈົ້າພາກັນໄປເບິ່ງອີ່ຫຍັງ ເພິ່ນວ່າຊັ້ນເນາະ. ແລ້ວກໍເລີຍວ່າຊິໄປເບິ່ງອັນປາໃຫຍ່ເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ນີ້ມັນຊິມີປາໃຫຍ່ຫັ້ນນະ. ແຕ່ບາງຄົນກະອີງຕາມ ມັນກະຊິມີພາບ ຫຼືວ່າບາງຄົນກະຊິຈິນຕະນາການໄປ. ອັນນີ້ກະຄວາມເຊື່ອຂອງສ່ວນບຸກຄົນເນາະ. ບາງຄົນຂໍເລກຂໍເບີກໍໄດ້.
ຈົກນ້ຳໃໝ່
ຈົກໃໝ່ບໍ່ນ້ອງນີ້ ຫຼືແນວໃດ?
ບໍ່ ມັນເປັນຫ້ວຍເດ້ ທາງນີ້ນີ້ ໃນໝ່ອງຕະຫຼົກນີ້ນະ. ອໍ ລູກປາຄໍ ເຫັນແຕ່ຢູ່ລຸ່ມ. ໂອ້ ລູກປາຄໍເຕັມຢູ່. ເມື່ອກີ້ນີ້ເດ້ມັນບ່ອນ ໄມ່ໃຊ່ປາໃຫຍ່ ເພິ່ນວ່າປາໃຫຍ່.
ແຕ່ດົນລະຕິ ເຂົາເຈົ້າຈົກອັນນີ້
ໂອ້ ມັນເປັນ
ພຸ້ນນະ ເບິ່ງເດີ ຊິເພິ່ນມາເບິ່ງນ້ຳຂຽວ ມາເບິ່ງວັງນ້ຳຂຽວ. ຈັກມາແຕ່ໃສແດ່ ອັນນີ້ກະເນາະ ເຫັນຊຸມຂ້ອຍກໍເຫັນຊຸມເຈົ້າມາລົງ ມາເບິ່ງ ຂ້ອຍກໍມາເບິ່ງນຳ. ເອີຍ ແຕ່ແອ່ນຢ້ານເດີ ລົດກໍຕົວນີ້ນະ.
ເດ້
ເຫັນລູກປາຄໍບໍ່? ອັນນີ້ເປັນຫຍຸ່ມເປັນຫຍຸ່ມ ໂອ້ ວັງນ້ຳໃຫຍ່ແທ້ເນາະ.
ໃຫຍ່ເລິກເດີ ອັນນີ້ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ຢູ່ໃນກໍໄຜ່ນະ.
ອີຫຍັງໃນກໍໄຜ່?
ເອົ້າ ປາຄໍໃຫຍ່. ທີ່ເລືອກອອກມາເບິ່ງທີ່ນີ້ ອັນນີ້ເດີ ປານ້ອງ ທີ່ເລືອກໄດ້ວະ ບໍ່ ອັນນີ້ມັນປາໃຫຍ່
เพิ่นผู้ไกลทางก็แปลกเนาะกายมาก็เห็นคนยืนเต็มขอบขัวอยู่เนาะอันนี้จะ พวกเฮาสิยืนอันอยู่เทิงขัวเนาะสบายยืนอยู่เทิงขัวแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอลงก็สิค่อนข้าง สูงแน่เนาะเลิกเนาะอันนี้จะเป็นป้ายห้ามเด้อเป็นป้ายห้ามลง หาปลาอยู่ในหนองนี่เนาะเพราะว่าเพิ่นสิสงวน
ยับมา
เด้เด้เด้เห็น
ร้านเบิ่งนี่
สามตัว
อุ้ยปลาอย่าง
เออเด้เด้สามตัวขึ้นมาเลย สามตัว
อันนี้คือสั้นเลย
เอออย่าง
เขียวแต่ว่าใสเนาะ
บ่ได้ปลามันบ่ปลาขอได้นี่ปลาหลายอ่ะปลาขอแต่มันเป็นสีหลายอ่ะ
ปลาโด
เออเป็นปลาโด
มันมีอีกโหมดหนึ่งร้อยมีปลาอีกโหมดหนึ่งคล้ายๆกับปลาคอนะ
ฮะ
ปลาคอต้ม
ถ่ายหยัง
สามปลา
เป็นยังอันนั้นเขาต้องเอาลงไปนะ ไม่หนองหนึ่งมีถึงอะไรแก
บ่บ่สีดำ
เด้น่ะ มาแล้วนะ
มีคนเคยลงอยู่ที่แต่ก็อีกบ่ เคยหาปูหาปลา
บ่ได้
เออป้ายหามบ่นะฮะอันนั้นว่าเขาป้ายหามลงเนาะ ตะกี้มีคนลงบ่ ตะกี้มีคนลงบ่
นี่แล้วเป็นน้องหาอยู่หากินไทยบ้าน
เออบัดนี้เพิ่นคือหามบัดนี้ บัดนี้ เขาเจ้าคือใส่ป้ายหามเนาะ
แม่อยากเบิ่ง
อ้าวบ่เห็นนะอันนี้ ไป
ลูกมันเต็ม
ได้เป็นปลานะอนุรักษ์มันเอาไว้บัดนี้
เออเนาะ
ที่ได้ไปมาไปแวะเบิ่ง เขียว
น้ำงามใส เขียว
วันชินยังมาเบิ่งมา
ปลาโดปลาโดเลี้ยงปลาโดเลี้ยงลูกนี่เนาะ นะเห็นใบลอยค่ะว้าวตัวใหญ่นี่ มันเขียวอยู่แต่มันใสเนาะมันเห็นตัวปลา
เขียวใส่แก้วมรกต เขียวคือใบไม้เลย น้ำเขียวใสคือใบไม้เขียวแก้วมรกต
ใช่
เด้อไผมากะแวะเที่ยวแวะส้มได้ อยู่ครัวบ้านนากระทั่งเด้อพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อ น้ำเขียวใสแก้วมรกตเขียวซ้ำใบไม้เลยนี่ค่ะ
เขียวซ้ำใบไม้
บ่เคยบกบ่เคยแห้งได้น้ำใสมีแต่ปลาปลากับปลากระลาย พ่อแม่เมื่อ
ว้าว
ใสไม่เห็น
เดี๋ยวคือไรแต่งจับเอาลูกนะเองเดี๋ยวอุ้ยเชียวเด้
ไม่เห็นเลยแม่
เลิกเลิกอะไรใด
บักลึกลึก
ผู้ได้บอลนี่
แม่นุ่น
เออ มองแท้ๆปะปะ
เห็นกล้องก็เห็นปลาอยู่บ่วะ ຂົวนี่คือสั่นวะ เออ ຂົวคือสั่นเนาะ
สั่นไปได้ คือว่าสั่นอยู่
อันนี้ก็สิเป็นบ่อนมีผู้คนมาขอเลขขอเบอร์ขอพรเนาะ มีน้ำเขียวน้ำแดง มีขันห้า มีธูปเทียนที่เพิ่นมาไต่มาคารวะบูชาอยู่จุดนี้ อันนี้เป็นความเชื่อของบุคคลเนาะ ที่ว่าเพิ่นเชื่อว่ามีเจ้ามีจอมเนาะอยู่แห่งนี้ แล้วก็ขอเลขขอเบอร์ บางคนก็ได้ไปเด้อพี่น้อง บางคนก็ได้สองโตสามโตเนาะ แต่ว่าสะบานไปสาธุบ่ให้ว่าเนาะ อันไปขอเลขขอเบอร์นี่บ่เคยว่าสิได้ ได้เพิ่นให้มาอยู่ แต่ตัวเลขไปซื้อแล้วมันบ่ถืกหั้นนะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ชินบ่ทางนี้เนี่ยนะ คืออันมื้อก่อนเนาะ บุญส่งเลาะกินนี่เพิ่นก็ไปของวดเมื่อกี้นี่หว่างวันที่ มื้อวานนี่บ่แม่นเนาะ งวดก่อนนั่น เพิ่นขอมา เพิ่นมาขอ เพิ่นก็ได้สามโตพู้นเด้พี่น้อง แต่สะออนเพิ่นเนาะ เพิ่นว่า อันเพิ่นส่วนหลายเพิ่นขอเลขนี่เห็นตามคลิปเพิ่นนี่ เพิ่นสิได้ทุกๆคลิปเนาะ บ่อนสถานที่ใดที่ว่า อันเขาเจ้าซากันว่าศักดิ์สิทธิ์เนาะ เป็นบ่อนที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ เป็นบ่อนที่เคารพนบไหว้ เพิ่นก็ไปแล้วเพิ่นก็ได้เด้อพี่น้อง สำหรับบุญส่งเลาะกินเนาะ แต่สะบานี่ อันนี้ฟากเบื้องนี้เนาะ แต่ว่าน้ำมันเป็นขาด น้ำขาดวัง คนละสี เป็นฮอยที่เขาเจ้าจกน้ำ จกห้วยเด้อ อยู่บ้านนากระทางเนาะ เจ้าเนาะ อันนี้ก็สิเป็นวังน้ำเขียวอยู่ที่
ขຽວງາມ
ຂົວบ้านนากระทางเมืองจำพรเนาะ กายแก่งกอกออกไปเด้อพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีเป็นบ่อนที่ว่าเพิ่นอันเชื่อ มีความศักดิ์สิทธิ์ ขอเลขขอเบอร์ก็ได้เนาะทุกคนเนาะ เป็นผู้ใดไปมาก็เชิญแวะได้เด้อ